อันนี้เป็นเตา ขดลวดยากันยุงนะครับ ผมเรียกชุดนี้ว่าเตาของเฟรส เฟรสอะไรครับ เฟรสฟลินโตน เพราะว่าใช้หิน มาลองทำเป็นฐานเตานะฮะ อันนี้ก็ใช้ครบและ 3 ปี ประมาณ 3 ปีนะ ก็เอามาทำความสะอาด ก็ปล่อยเอาไฟ DC นะครับ ตอนนี้แรงดันเกิน 200 โวลต์ ก็ เอามาล้างคราบน้ำมันออกนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะขัดสนิม ก็ดูแลรักษาหน่อย แล้วก็ ฉนวนหุ้ม เช็คเรียบร้อย ไม่มีอะไรขาดตกบกพร่อง ไม่มีหลวม แล้วก็พันเทป พันละลายใหม่ ก็เป็นอยู่ในหมวดบำรุงรักษานะ เครื่องใช้เรา ใช้งานจนคุ้มนะครับ เราก็มาดูแลเขาหน่อย นะ อย่าใช้จนเกินลิมิต เดี๋ยวเครื่องใช้ไฟฟ้ามันจะเป็นภัยต่อเราทุกชนิดครับ ไม่ว่าจะเป็น AC DC